เชฟอยู่แล้ว
พอดีเลยเนี่ยเดี๋ยวบ้านเพื่อนอยู่ตรงเนี้ยเพื่อนทำอาหารอร่อย
ขอจานใหญ่ๆหน่อยนะคราวที่แล้วมันจานเล็กไปอะกินไม่อิ่ม
ได้เดี๋ยวจัดให้
ไหว้ครัว
Next น้ำตาลโตนด
ทำเป็นเล่นมุก
ปลา
เมื่อกี้ตอนฟาดเต้นไม่หัวเราะงี้วะ
ไม่ร้องไห้ข้อมูลนะ
ยกน้ำมันเอาเลย
อุปกรณ์
โอ้ บอกว่าไม่ต้องเอาเล็กๆเหมือนวันก่อนนี่ยักษ์มาเลยแล้วเนี่ย3 เดือนค่ะกินหมด
แล้วดึงเส้นยากด้วย
ใช่
ดึงเก่งมากเลยอ่ะพี่บอกดึงเส้นอะไรด้วย ยอด